มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาและสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความร่วมมือดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ การแพทย์ การสาธารณสุข และกิจกรรมทางสังคมร่วมกัน โดยมีเป้าหมายยกระดับพัฒนาองค์ความรู้บูรณาการศาสตร์ การแพทย์ออร์โธปิดิกร่วมกับศาสตร์ด้านต่างๆ ตลอดจนส่งเสริมการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และจัดกิจกรรมให้เกิดประโยชน์สุขต่อสังคมไทย พิธีลงนามครั้งนี้มีรองศาสตราจารย์ ดร.ชุติการ ศรีวิบูลย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจตรีนายแพทย์ธงชัยสุนทราภา นายกสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยเป็นผู้ลงนาม โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์กิรติเจริญชนวานิชประธานราชวิทยาลัย แพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย และดร.สมชายอัศวเสรณี ประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงนวัตกรรม การจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลไฮด้าร่วมเป็นสักขีพยาน